สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD นะครับและแข่งขันเที่ยง 15 เป็นต้นไปครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยยิม จะพบกับไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 121 ปอนด์เป็นทางฝั่งพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์ จะพบกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวง และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นการพบกันระหว่างแก่นเพชรสิงห์มณีชัยครับชกที่พิกัด 140 ปอนด์ ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้ยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวาลีที่พิกัด 141 ปอนด์ และคู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 132 ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างวังจันเล็ก BH มวยไทย จะพบกับเพชรสองภาคเพชรหนองจิกนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหู ขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อก 2 ให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ 0857938437 นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเป็นมวยเวทเล็กๆชุดดาวรุ่งนะครับพิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์ครับ มาดูฝั่งทางด้านชาติก้องไกลกันก่อนครับชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยนะครับนักชกดาวรุ่งวัย 15 ปีสูง 160 เซนติเมตรมวยจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของชาติก้องไกลครับมีชนะน็อกยก 4 เจ้าปูลมกอล์ฟพระเครื่องหาดใหญ่ที่ตะวันนานะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าสายน้ำส่วนอาหารปีกไม้ที่ตะวันนาและก็หลังสุดครับมาชนะคะแนนเจ้าเมืองฟ้าเล็กพีเคแสนชัยที่ตะวันนา เมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่สดนะครับชนะมารวด ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้นักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีสูง 167 เซนติเมตรมวยจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ผลงานฟอร์มหลังของไก่ฟ้าครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าพรสิริสอสิริรัตน์ ที่ตะวันนานะครับจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับพลอยเงินทองเมืองเสมาที่ตะวันนาและก็หลังสุดนี่มาชนะคะแนนเจ้าเนมาวชิรวัฒน์ที่ตะวันนาเมื่อเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ก็จะชกอยู่ในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรที่ตะวันนาบางกะปินะครับในศึกในสายกลุ่มพลังใหม่ คู่นี้เวทพิกัด 101 ปอนด์ครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับก็ขวากับซ้ายนะครับมวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านชาติก้องไกลครับรายนี้เตะนำปล้ำตีบูสู้ดุดันความพยายามดีชาติก้องไกลนี่ก็ครบเครื่องนะครับจังหวะเดินทำนี่ก็ต้องบังแข้งให้อยู่นะครับถ้ารับซ้ายของไก่ฟ้าเยอะๆนี่ก็ดูว่าจะยุบย่นได้เหมือนกันนะครับ รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าไก่ฟ้ารายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงดีครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายแข้งวางแม่นครับไก่ฟ้านี่ดักเตะดักแทงชิงทำและป้องกันแต่ว่าวันนี้ไก่ฟ้าก็ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดนะครับถ้าโดนบทโดนเบียดแล้วยุบย่นเหี่ยวแผ่วนิดเดียวเมื่อไหร่ก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับไก่ฟ้านี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้ที่จังหวัดสระบุรีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยไก่ฟ้าจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับ คู่นี้ก็วัดกันเลยครับระหว่างขวากับซ้ายนอกกับในแข้งกับเข่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบหลังฝั่งทางด้านเจ้าชาติก้องไกลนะครับรายนี้เปิดเกมเดินทำเตะนำปล้ำตีเข่าในชาติก้องไกลแกเหนียวแน่นนะครับต้นๆที่ทำใจหน่อยครับวงนอกเก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่บทเบียดเสียดสียืดเยื้อระยะยาวลูกบู๊ลูกดุดันดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบหลังฝั่งทางด้านชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยดูว่าชนะเจ้าไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้นะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก121 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านพลังทรัพย์กันก่อนครับ พลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์นะครับหรือเจ้าดอนก่ำเร็กชอชนะชัยนะครับนักชกวัย 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของ พลังทรัพย์นะครับรายนี้มีแพ้น็อก4ให้กับเพชรเมืองไทยสอนฤมลนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาชนะน็อก2เจ้าธีรพงษ์ที20น่านที่อ้อมน้อย แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าสู้แบงค์จอรี่ยิมครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ2ผลงานหลังที่อ้อมน้อยแห่งนี้โชว์ไว้ดีนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเจ้านรงฤทธิ์ลูกกมลหลวงนะครับหรือเจ้ายอดนรงค์มกชชุมพรนะครับนักชกวัย 19 ปีสูง 172 เซนติเมตรมวยจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีผลงานฟอร์มหลังของณรงค์ฤทธิ์นะครับรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะที่ 4 เจ้ายอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยนะครับที่ตะวันนา จากนั้นก็มาชนะที่ 3 ครับฤทธิ์นาคา BH มวยไทยที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าเดชฤทธิ์สพรชัยครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่ที่ 2 ของรายการครับพิกัด 121 ปอนด์คู่นี้ก็คนละทางนะครับขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่ มวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าพลังทรัพย์ครับรายนี้เป็นมวยครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนอกในพลังทรัพย์แกสู้ทุกลูกช่วงหลังก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมาแต่ว่าโดนหนักโดนเจ็บๆเนี่ยก็มีชะงักมีคิดเยอะเหมือนกันนะครับเจ้าพลังทรัพย์รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่รานาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุง ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้านรงฤทธิ์รายนี้เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักถีบดูคล่องแคล่วนะครับรายนี้ฝีมือเชิงดีแล้วดูว่าซ้ายนี่จะทั้งแถบด้วยณรงค์ฤทธิ์วงนอกนี่ดูดีแน่แต่จะต้านความดุดันได้ขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะครับไฟนี้ณรงค์ฤทธิ์ก็ต้องขยันนะครับถ้าถอยเยอะต้องรับมากไปก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันณรงค์ฤทธิ์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ลูกกรมหลวงที่สุราษฎร์ธานีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยณรงค์ฤทธิ์จะดูเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่านะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพลังทรัพย์นะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีพลังทรัพย์รายนี้แกไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับบรรยากาศทีมเชียร์สภาพแวดล้อมก็ดูดีด้วยต้นๆก็อาจจะอึดอัดหน่อยครับแต่พอเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีลูกดุดันลูกขยันเนี่ยมองดูว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์ดูว่าชนะเจ้านรงฤทธิ์ลูกกรมหลวงนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกัน1ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านแก่นเพชรกันก่อนครับแก่นเพชรสิงห์มณีชัยนะครับชกที่พิกัด140ปอนด์นะครับนักชกวัย21ปีสูง175เซนติเมตรมวยจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของแก่นเพชรรายนี้มีชนะน็อกที่3ก้องเมืองศรีดับรันสารคามนะครับที่มหาสารคามจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเสือเกมชอโชคเจริญการช่างที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นครับไปแพ้คะแนนให้กับพร้อมเผด็จลูกสวนที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับหรือสอธรรมเพชรได้1ปอนด์นะครับชก141นักชกดาวรุ่งวัย15ปีนะครับสูง176เซนติเมตรมวยจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ช่วงหลัง ผลงานของเจ้ายอดซุปเปอร์นี่ก็จะเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกนะครับทางภาคใต้รายนี้ก็หยุดหายจากเมืองกรุงไปนานนะครับเพิ่งจะกลับมาล่าสุดนี้ก็มาชนะน็อกที่5ปราบปรามเล็กชาวสันนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยเวทใหญ่นะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับ140 ต่อ 141 ต่อกัน1ปอนด์นะครับคู่นี้ก็ประเภทสดกับเก๋าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านแก่นเพชรนะครับรายนี้เชิงดีตั้งรับถอยทำดักเตะดักแทงอาวุธดูครบเครื่องคล่องครับแก่นเพชรแต่ว่าต้นๆนี้ก็พอได้นะครับปลายๆก็มียุบย่นเหมือนกันความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับแล้วไฟนี้ต้องต่อน้ำหนักให้คู่ชกอีก1ปอนด์รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ม.ราชภัฏสุรินทร์นะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้ายอดซุปเปอร์รุ่นน้องรายนี้ก็เป็นมวยขวาฝีมือเชิงดีนะครับตั้งรับอาวุธดูครบเครื่องทักษะมวยดูดีเลยครับเจ้ายอดซุปเปอร์ได้หนุ่มได้สดแล้วก็ดูจะได้น้ำหนักด้วย เกมยังไม่เบียดยังไม่ปะทะนี่ทรงมวยสวยครับเจ้าซุปเปอร์แต่พอเริ่มเหนื่อยอาการมวยดูแกว่งๆนะครับคือน้องยังเด็กนะครับโดนเจ็บๆก็มีโครงเครงเหมือนกันนะครับรายนี้ก็เป็นหลานชายของซุปเปอร์บอลนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ซูบอลเทนนิ่งแคมป์คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็รูปร่างโครงสร้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้สูสีครับก็สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้ว ผมมองชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าแก่นเพชรนะครับได้กระดูกมวยรุ่นพี่นะครับอายุมวยนี่ขี่กัน 6-7 ปีเลยครับจังหวะอาวุธมวยเนี่ยดูใกล้เคียงคล้ายคลึงเลยครับคู่นี้แต่ว่าแก่นเพชรแกจะได้เรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์ความเก่าชั่วโมงบินนะครับเกมเบียดเกมเสียดสีโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยกระดูกมวยมองว่าน่าจะช่วยได้นะครับเควกนำรายการครับออกชอบหลังฝั่งทางด้านแก่นเพชรสิงห์มณีชัยดูว่าชนะเจ้ายอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับ และมาถึงคู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านวังจันเล็กกันก่อนครับวังจันเล็ก BH มวยไทยนะครับหรือเดิมๆก็คือเพชรศรีนินต่อคงอิน เก่ากว่านั้นก็คือดังกังวานสอยิ่งเจริญการช่างนะครับนักชกวัย 31 ปีสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของวังจันเล็ก หรือเพชรศรีนินในเมืองกรุงฟอร์มก็มีแพ้น็อกที่ 4ให้กับพรวิเศษสอโชคมีชัยที่อ้อมน้อย จากนั้นก็ไปแพ้น็อกที่ 2ให้กับชารีสิงห์มาวินที่ราชดำเนินตั้งแต่พฤศจิกายนปี 67 นะครับแล้วก็หยุดหาเรือสังเวียนไปพักใหญ่ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรสองภาคเพชรหนองจิกนะครับหรือเจ้าแพตตี้สอพงอมรนักชกดาวโรดวัย 18 ปีสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ผลงานฟอร์มหลังของเพชรสองภาคหรือแพตตี้รายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังที่ช่อง 7 แล้วก็จากนั้นครับมาแพ้น็อกที่ 3 ให้กับเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็สะดุดมาด้วยกันนะครับ คู่นี้เวทพิกัด 132 ปอนด์ครับก็สดกับเก่าอีกหนึ่งคู่นะครับเก่าเกมรุ่นพี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าวังจันเล็กหรือเพชรศรีนินหรือดังกังวานนะครับและนี่ก็เป็นมวยเก่าช่วงมานานนะครับเป็นประเภทเตะนำต่อยตามบุกบูสู้ความพยายามดีนะครับประสบการณ์ช่วงบินสูงครับแต่ว่าร่างกายความสดรวมถึงความต่อเนื่องนี่ดูจะเป็นรองห่างหายเรือจากสังเวียนมวยเมืองกรุงไปก็เป็นปีเหมือนกันนะครับไฟนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังจะเร่งจะฮึดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ สูงช่วงทางด้านเจ้าเพชรสองภาคครับหรือแพตตี้รายนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์ชนตื้อบูดุดันอาวุธหนักแรงนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับรายนี้สู้ดีมีโต้มีเถียงตลอดช่วงหลังผลงานฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆครับไม่ค่อยดีครับแพ้มารวดเหมือนกันนะครับ คู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการครับคู่นี้สดกับเก่าครับผลงานหลังๆก็สะดุดมาด้วยกันไฟนี้ก็แย่งกันเกิดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรสองภาคหรือแพตตี้นะครับช่วงหลังฟอร์มสะดุดแต่ว่าเจ้าแพตตี้เนี่ยหรือเพชรสองภาคก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับชกอยู่เป็นประจำความสม่ำเสมอความต่อเนื่องเนี่ยดูจะมีมากกว่านะครับต้นๆนี่กินกันยากครับแต่พอบทเบียดเสียดสียืดเยื้อน้องทีพี่ทีไปรักกันไปมากยกมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรสองภาคเพชรหนองจิกดูว่าชนะเจ้าวังจันเล็ก BH มวยไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการเป็นชุดดาวรุ่งอนาคตไกลครับเป็นมวยเวทเล็กๆออกชอบหลังฝั่งทางด้านชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยยิมนะครับรายนี้โอ้โหประเภทดุดันแล้วก็นอกได้ในแข็งแกร่งเลยครับเก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่ไฟนี้มองว่าชนะเจ้าไก่ฟ้าส่วนอปีกไม้ ส่วนคู่ที่2ออกชอบหลังฝั่งทางด้านพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์ครับเดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีนอกได้ในเหนียวลูกขยันลูกพยายามนี่ดูใช้ได้เลยครับมองว่าชนะเจ้านรงฤทธิ์ลูกกำมะหลวง แล้วก็คู่เอกนำรายการครับต่อกัน1ปอนด์ครับสดกับเก๋าออกชอบหลังฝั่งรุ่นพี่เก่าเกมอย่างแก่นเพชรสิงห์มณีชัยครับชื่อมวยแล้วก็กระดูกมวยเนี่ยก็ดูว่าจะดูดีกว่าครับแล้วแกเป็นประเภทครบเครื่องคล่องนะครับ แล้วเป็นมวยที่อาวุธดีครับมีทั้งนอกมีทั้งในไฟนี้ก็อยู่ที่ร่างกายการยืนระยะนะครับบทเบียดเสียดสีพี่ทีน้องทีไม่ยุบไม่ย่นบทเบียดปะทะกันไปเนี่ยดูว่าด้วยความเก่าน่าจะตัวรอดได้ครับมองว่าชนะเจ้ายอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับแล้วก็คู่ที่4ปิดท้ายรายการครับออกชับหลังฝั่งทางด้านเพชรสองภาคเพชรหนองจิกครับผลงานฟอร์มหลังดูแล้วก็คล้ายๆกันครับสะดุดมาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเจ้าเพชรสองภาคจะชกอยู่เป็นประจำแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับความสม่ำเสมอนี่ดูจะมีมากกว่าเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีเนี่ยดูว่าสดน่าจะบทเก๋าดูว่าชนะเจ้าวังจันเล็ก BH มวยไทยหรือเจ้าดังกังวานสอยิ่งเจริญการช่างเดิมนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ